วัสดีทุกคนครับเซลล์เสน่ห์นะครับวันนี้พามาดูรถแต่งหล่อมากๆ โตโยต้า RAV นะครับคันนี้เดิมๆของเขาก็คือ Toyota Revo 2.4 Entry Gear Auto นะครับนี่เป็น4ประตูนะ ราคา 931,000 บาทนะครับคันนี้เป็นสีดำผมมีการอัปเกรดรถคันนี้เป็น Toyota RAV หล่อเท่มากกระจังหน้ามีการเปลี่ยนนะครับโซนนี้เป็นเดิมเป็นโครเมียมเปลี่ยนเป็นสีดำเงาโลโก้โครเมียมเปลี่ยนเป็นดำเงาแถบสี3สีเท่ๆไม่เหมือนใครแน่นอนที่นี่นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบเดิม LED เหมือนเดิมไฟตัดหมอก LED เหมือนเดิมนะครับสเกิร์ตกันชนด้านหน้าตรงนี้ก็คงเดิมเหมือนกันนะครับมาดูในเรื่องของล้ออลอยนะครับล้ออลอยคันนี้ผมมีการอัปเกรดนะครับนี่เลยเป็นล้ออลอยลายพิเศษนะครับเป็น T02 18 นิ้วนะครับมาพร้อมยางราด้าลายดอกใหญ่ๆสวยเท่แบบนี้นะครับขนาดหน้ายางอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับเป็นยางแบบ LT นั่นเองเซ็ตช่วงล่างไม่ได้มีการอัปเกรดนะครับก็ขับนุ่มขับสนุกอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับระบบเบรกอะไรก็เป็น ABS หมดเลยนะครับ ในเรื่องของกระจกมองข้างเดิมโครเมียมอัปเกรดเป็นดำเงาให้เก็บสีดำเงาให้เป็นตัวอักษรรอบคันมือเปิดประตูเก็บสีดำเงาให้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือดำสนิทแล้วก็สปอร์ตมากๆสติ๊กเกอร์นะครับแผงข้างประตูทั้งซ้ายและขวาเป็น Toyota RAV เท่ๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็สวยมากๆบันไดข้างทรงเดิม ตัวนี้ครับกันชนท้ายนะครับไม่ใช่ตัว roll bar นะครับ roll bar ด้านหลังนะครับเป็น roll bar เหล็กตัวนี้สวยมากๆนะครับใช้งานได้จริงแล้วก็ทนมากๆนะฮะอันนี้ก็เป็นเซตแถมฟรีเหมือนกันด้านหลังอัปเกรดอะไรบ้างมาดูกันครับไฟท้ายเดิมนะครับไฟเบรกดวงที่3เดิมนะฮะเป็น LED อยู่แล้วเรามีการเก็บตัวอักษร Hilux Revo และ Toyota เป็นดำเงาหมดเลยนะครับแล้วก็มีการติดสติ๊กเกอร์ RAV แบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับไม่พอกันชนท้ายเหล็กนะครับตัวนี้ดีมากๆใช้งานได้จริงทนทานแน่ๆนะครับมาพร้อมเจ้าตัวไฟสปอตไลท์เวลาถอยด้วยอันนี้ถือว่าเท่นะฮะแล้วก็ไฟ2แผ่นป้ายก็เป็น LED เหมือนกันช่วงล่างนั่นแหละไม่ได้มีการอัปเกรดนะครับ อีกนิดนึงข้างในนะครับเป็นเบาะหนัง GR version นะครับติดเบาะหนังให้ทั้งหมดเดิมก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับที่ผมเลาะออกทั้งหมดใส่เป็นเบาะหนัง GR version เท่ๆแบบนี้นะครับตกแต่งเบาะด้วยลาย Kevlar นะฮะ แอร์ตอนหลังคันนี้ใส่ให้ด้วยนะครับเพื่อให้รถมีความเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะนี่คือเท่มากๆนะครับมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับที่อัปเกรดให้ขนาดนี้นะครับ ด้านในฝั่งผู้ขับขี่นะครับนี่เลยครับ Kevlar สวยๆนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะสีดำ Piano Black อัปเกรดให้ในเรื่องของนี่เลยครับเบาะ GR version หัวเบาะปากลาย GR เบาะ Kevlar อันนี้เป็นหนังเย็บนะครับไม่ใช่หนังสวมทั่วไปนะครับเป็นหนังเย็บตัดเย็บที่ศูนย์บริการโตโยต้าของเราด้วยนะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้6 speed โหมด Sequential อันนี้เป็นลาย Kevlar สวยมาก ขับสนุกมากนะครับด้วยโหมด MP Eco Mode และ Power Mode นะฮะแล้วก็พวงมาลัยเป็น Power พร้อมปุ่ม Multi Function รองรับทุกความบันเทิงด้วยหน้าจอสัมผัสเท่ๆแบบนี้ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ฮะนี่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรถคันนี้ที่ราคา 931,000 บาทนะครับแล้วมีการอัปเกรดเป็น Toyota RAV ให้ทั้งคันทั้งเซ็ตจัดเซ็ตฟรีพร้อมการรับประกันชิ้นงานแล้วก็คุ้มครองในเรื่องของประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับสนใจรถคันนี้ติดต่อเซลล์เสน่ห์ได้เลยครับ 0807989003 จัดเซ็ตเต็ม ของแถมเต็มแล้วก็ยังมีส่วนลดให้คุณลูกค้าด้วยถ้าเข้ามาครับรอดูแลทุกคนขอบคุณครับ